สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูโครงการที่ดินนะครับ โครงการชื่อเพิ่มเติม2นะครับ ที่เห็นด้านหน้าผมนะครับนี่ครับเห็นนะครับท่อระบายน้ำกำลังจะเทถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนแปลงที่ผมแนะนำนะครับ วันนี้กับวิวสวยๆตรงนี้ครับ นะครับ ริมน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำเป็นบึงนะครับ ใครที่อยากได้ที่ดินนะครับ ริมบึงน้ำนะครับ ริมสระน้ำนะครับ ก็จะมีแปลงว่างอยู่ติดถนนนะครับคอนกรีตด้านนี้เลยนะครับ ถ้าซื้อ 2 แปลงนะครับ หน้าหลังก็จะติดถนนด้านนี้ที่กำลังจะเทคอนกรีตกับถนนคอนกรีตด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น 2 แปลงติดกันสวยงามมากนะครับ แปลงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ 0885561636 0885561636 นะครับ ตรงนี้โครงการทั้งหมดนะครับ ยังมีแปลงสวยๆนะครับ ที่ดินถมแล้วนะครับ สวัสดีครับ